สวัสดีครับพบกับผม Ohmportunity ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ episode แรกของเอ่อ section ที่เกี่ยวกับคำถามที่น่าขบคิดแล้วก็นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันครับผม โดยคำถามแรกที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นั่นก็คือทำไมคนที่ทำอะไรเหมือนๆกันคล้ายๆกันกลับได้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกัน อืม อันนี้อ่ะให้เพื่อนๆลองคิดกันเลยนะ ถ้าเกิดคิดแล้วเนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ลองมาคุยกันครับผม อ่าตอนนี้ก็จะเล่าในมุมมองของโอมนะว่าทำไมโอมต้องหยิบยกคำถามนี้มาเป็นคำถามแรกใน episode นี้ด้วย เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับโอมโดยตรง ถ้าเกิดคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกเนี่ย ก็จะรู้ว่าโอมเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่รักษาไม่หายนะครับ คือต้นทุนชีวิตจากเรื่องนี้ มันสามารถคิดอะไรได้หลายอย่าง แล้วตอนแรกเนี่ยมันเป็น section ที่โอมอยากทำตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าไม่กล้าทำเพราะว่ามันเป็นความคิดเห็นของเรามากจนเกินไป แต่พอมาคิดดูว่าอืมถ้าเกิดความคิดเห็นนี้เราพยายามทำให้มัน soft ที่สุดนะครับเราไม่พูดถึงบุคคลที่สามารถจนเกินไป เราไม่ aggressive ว่าใครให้มันแย่เนี่ย เราก็น่าจะแชร์ได้ เพราะอย่างน้อยเนี่ย คือถ้าเกิดเขาเห็นแล้วรู้สึกว่าเขามีกำลังใจที่ใช้ชีวิตต่อไปเนี่ย มันก็ดีถูกต้องไหมครับ หรือว่าถ้าเกิดมาฟังแล้วมันก็ไม่ได้อะไรสำหรับตัวเขา ก็ถือว่าอย่างน้อยเขาก็แค่เสียเวลา ไม่ได้ไม่ได้ทำให้ชีวิตเขาเนี่ยมีปัญหามาก นะครับผมผมก็เลยโอเคละพอคิดได้อย่างนี้ก็จะลองมาเล่าให้ฟังกัน ก็คือมันเริ่มมาจากว่าตอนที่ผมรู้ว่าผมเป็นเนี่ยคำถามที่มันเกิดขึ้นในใจคือ เฮ้ยทำไมเราต้องเป็น ทำไมเราต้องเกิดอาการแบบนี้ด้วยครับแล้วทำไมคนที่ทำเหมือนเหมือนเราเนี่ย ทำไมเขาไม่เห็นเป็นแบบเราเลยนะครับ เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยที่ผมไปตรวจเนี่ยปรากฏว่าหมอก็บอกสาเหตุไม่ได้ว่าทำไมเป็นแล้วก็นอกจากนั้นก็คือยังรักษาไม่หายอีกอ่ะ ผมก็เลยว่าเออเพื่อนผมอ่ะมันก็ไปกินหมูกระทะเหมือนกันถ้าเกิดเราเชื่อว่าปิ้งย่างมันจะทำให้เกิดมะเร็งนะ ก็ก็โหผมก็ไปกินกับใครหลายคนมากมายนะครับ รวมไปถึงว่าอ่ะถ้าเกิด บอกว่าผมไม่กินผักนะครับผมก็เจอคนเยอะแยะที่เขาไม่กินผักแต่ว่าทุกวันนี้ผมก็กินกินมากกว่าเดิมแล้วด้วยซ้ำแล้วถ้าเกิดผมเป็นคนที่กินอะไรอ่ะซ้ำๆอย่างเงี้ย นั่นก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งหรือเปล่าหรือปัจจัยอาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมภายนอกที่ไม่ได้เกี่ยวกับอาหาร คำตอบคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นะพอมันเกิดคำถามเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เข้ามามันก็เป็นความเครียดใช่ไหม พอมันเครียดเครียดมากๆมันก็จะเกิดคำถามกับตัวเองดำดิ่งดำดิ่งลงไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยมันเป็นจบอยู่ที่ว่าแบบเออแล้วเรามีชีวิต เกิดมาทำไม ตรงนั้นแหละครับเป็นจุดที่ผมตระหนักได้ว่า เออถ้าผมคิดอย่างเงี้ยต่อไป ผมจะต้องมีอาการซึมเศร้าแน่ๆผมก็เลยไปเกาะกิ่งไม้กิ่งหนึ่งที่ชื่อว่า minimalism แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นในคลิปนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังครับแนวคิดที่ทำให้ผมหลุดจากคำถามเนี้ยมันมาจากความแปลกประหลาดของตัวผมเองอันนี้ต้องพูดกันเลยนะครับมันมาจากวิชาที่ผมเรียนนั่นก็คือฟิสิกส์นะแล้วผมเรียนกลศาสตร์ควอนตัมแต่ผมอยากจะเน้นย้ำไว้ตรงนี้ว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกันแล้วมันไม่สามารถจะโยงไปหากันได้นะครับแต่ผมแค่มองว่าบางอย่างที่ผมคิดอ่ะมันดัน สอดคล้องกับหลักการในวิชานั้นเฉยๆแค่นั้นเองนะครับแต่หลักการในวิชานั้นมันเป็นการศึกษาของอนุภาคของอะตอมอิเล็กตรอนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับแนวคิดอะถูกต้องไหมมันไม่เกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันแต่ว่าวิธีคิดเนี่ยมันทำให้ผมหลุดจากคำถามนี้ได้ก็เลยจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกัน ก็คือเริ่มจากว่าผมเชื่อว่าทุกๆอย่างมันมีเหตุแล้วมันก็มีผลของมันครับ อ่ะเพื่อนๆก็หลายคนก็คงถ้าเกิดเราเรียนศาสนาพุทธมาใช่ไหมเราก็คงจะได้ยินประโยคประมาณนี้อยู่แล้วแหละแต่ประเด็นก็คือ ตอนที่มีเหตุนะครับผมเชื่อว่าผลของมันเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อย่างเดียว คือแม้ว่าจะเหตุเหตุเดียวกันนะนึกถึงว่าคุณมีจุดจุดหนึ่งอะครับที่เป็นเหตุ และผลของมันอะมันเหมือนเป็น ต้นไม้ที่แตกกิ่งสาขาไปแบบนับไม่ถ้วนเลย โดยแต่ละเส้นทางเนี่ยมันก็จะมีความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นมากน้อยแตกต่างกันออกไป ในคราวนี้เนี่ยเมื่อเราทำเหตุเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเราจะต้องเดินทางไปยังเส้นทางหนึ่งของผลนั้นพอเราเดินไปปุ๊บปุ๊บ สิ่งที่เราเห็น ในความเป็นจริงนั่นก็คือเราเห็นแค่เหตุกับผลที่มันเป็นเส้นตรงมันมีเหตุเดียวและผลเดียว ถูกไหมครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วพอมันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยไอ้โอกาสความน่าจะเป็นเหล่านั้นเนี่ยมันจะหายไป มันก็จะเหลืออยู่แค่เส้นทางเดียว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้มองเลยนั่นก็คือ ตอนที่เราทำเหตุนั้นนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้มีเส้นทางเดียวไง พอผมคิดอย่างนี้มันหมายความว่าอะไรครับมันทำให้ผมหลุดออกจากคำถามเหล่านั้นเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเพื่อนอาจจะทำเหตุคล้ายๆกับผมแล้วผมมั่นใจได้ไงครับว่ามันเหมือนกันจริงๆอ่ะอันอย่างแรกเลยนะถึงแม้ว่าถ้าเกิดมันเหมือนกันจริงๆเนี่ย คำถามก็คือ ผมอาจจะไม่ได้เดินเส้นทางเดียวกับเพื่อนนะครับ อืม เข้าใจนะพอจะนึกภาพออกเนาะก็คือเพื่อคือผมอะดันมาออกหวยมาออกในเส้นทางที่มันไม่ดี แต่เพื่อนผมก็ ออกไปออกในเส้นทางที่มันดีสมมติอ่า เหตุเนี้ยครับมีผลอยู่ประมาณ ร้อยผลที่มันอาจจะเป็นไปได้ แล้วปรากฏว่ามีเรื่องดีๆเนี่ยอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีเส้นทางที่มันแย่ๆเนี่ยอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าเพื่อนผมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็แน่นอนแหละถ้าเกิดทำเหตุเนี่ยมันก็จะไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมอาจจะเป็นแค่คนหนึ่งที่เอ้ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้ได้ยังไงอ่ะก็ในเมื่อมันยังมีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่โดนลากไปใน สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไงครับ เฮ้ยพอคิดได้อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้จริงๆแล้วเราต้องมองเป็นอะไรครับเป็นประชากรเป็นกลุ่มใหญ่ๆแล้วเราเองเนี่ยก็เป็นแค่คนหนึ่ง ในเหตุการณ์หรือว่า sample space เหล่านั้นนะครับมองหนึ่งแบบเป็นวิชาการและเป็นความน่าจะเป็นเลยแต่จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับผม <laughs> แต่ว่าพอเราคิดอย่างนี้ มันก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วก็ รู้สึกว่าเออ ก็ในเมื่อมันเกิดเหตุอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันก็มีเหตุใหม่ละคำถามคือเราจะทำยังไงต่อไปล่ะให้เรามีชีวิตที่จะดำเนินต่อไปได้คำถามคือเราต้องต้องหยุดตรงนี้เลยหรือเปล่าหรือเราจะต้องสิ้นหวังตรงนี้เลยหรือเปล่า คำตอบก็คือมันอาจจะไม่ใช่ผมอาจจะโชคดีในอีกรูปแบบนึงคือโชคดีมากๆด้วยซ้ำถ้าเกิดผมกลับมามองตัวเอง ว่าผมยังรักษาได้ผมยังอยู่ในครอบครัวที่เขาสามารถ support ได้ ผมโชคดีขนาดไหนแล้ว นะครับมันดีกว่าการการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตขนาดไหน มันมันดีขนาดไหนที่ มันคอยเตือนผมว่า อาจจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่ไม่รู้อาจจะอยู่ได้ไม่เท่าปกติแล้วมันทำให้ผมได้ตระหนักว่าผมมีเวลาเหลือที่จะทำอะไร อย่างเช่นมาเล่าอย่างเงี้ยผมคือเป็นมันเป็นความตั้งใจของผมนะผมรู้แหละว่ามันเป็นแค่ความคิดของคนคนนึงอะแต่ว่าผมก็มีอะไรที่อยากจะพูดออกไปเยอะอยู่เหมือนกันแล้วถ้าเกิดว่ามันช่วยคนอื่นได้ผมก็รู้สึก happy มากๆแล้วอย่างน้อยมันก็เกิดผลดีแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เนี่ยอย่างน้อยผมก็ขอให้ถึงขั้นว่ามันไม่ถึงขั้นเป็นดราม่าใหญ่โตว่าสิ่งที่ผมคิดเนี่ยมันทำให้แบบโหแย่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะผมก็เลยลองชั่งน้ำหนักดูแล้วว่าเออการเล่าอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันก็อาจจะมีโอกาสให้เกิดผลดีกับบางคนที่อาจจะผ่านเรื่องร้ายๆอยู่อาจจะเจอประสบการณ์เดียวกันกับผมเหมือนกันครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดใน episode นี้นะองค์ก็อยากจะรู้ว่าเพื่อนๆล่ะมีแนวคิดยังไงที่ผ่านเรื่องร้ายๆมาได้แล้วก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับคำถามที่ว่าเออทุกคนทำเหมือนๆกันอะแต่จริงๆเหตุการณ์สุดท้ายเนี่ยทำไมมันไม่เหมือนกันนะ ครับลองคอมเมนต์กันมาได้รับฟังทุกความคิดเห็นครับผมขอเพียงแค่ไม่กล่าวว่าร้ายคนอื่นนะครับสร้างสรรค์แล้วก็อาจจะเป็นความเห็นหรืองานวิจัยได้หมดเลยนะครับผมเนาะ สำหรับนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปครับสวัสดีครับ